นั่นนั่นนั่น
โอ้โชว์โชว์
ลูซี่รักป๊าป๊ารักป๊าป๊าไหม ลูซี่รักป๊าป๊า
อ่ะบินโชว์หน่อยลูก
อ่ะบินโชว์บินโชว์ เนี่ยมันดื้อเนี่ยไม่กล้าให้ออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยปีกยาวเดี๋ยวป๊าป๊าตัดปีกให้นิดนึงนั่นนั่นป๊าป๊าตัดปีกให้นิดนึงมันดื้ออุ๊ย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 
อืม โอ้โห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 
โอ้ยเจ็บเจ็บป๊าป๊าเจ็บ
อุ้ย
ป๊าป๊าเจ็บอย่ากัดป๊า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 เจ็บ ป๊าป๊าเจ็บ ให้ปิดทีวีปิดทีวีหน่อย
ไหนบินบินบิน
ป๊าป๊าเจ็บป๊าป๊าเจ็บ ป๊าเจ็บ ดูมันกัดเนี่ยโคตรเจ็บเลย
เหรอ
อืม
มันงับใช่ไหม
เออ
เออ
เจ็บ
อ่ะบิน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 
มาบินก่อน
โอ้โหโอ้โห
บินก่อนบินก่อน
อืม
คิดถึงป๊าป๊าไหมคิดถึงป๊าป๊า ลูซี่คิดถึงป๊าป๊า ลูซี่คิดถึงป๊าป๊าคิดถึงไหมคิดถึงป๊าป๊าไหมหืม
จุ๊บก่อนไหนจุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บป๊าป๊าก่อนเร็วจุ๊บป๊าป๊าก่อนเร็วนั่น ดื้อแล้ว จุ๊บป๊าป๊าก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็ว